เปาซาเนียส นักภูมิศาสตร์และนักเดินทางชาวกรีกแห่งคริสตศตวรรษที่ 2 ได้บรรยายถึงความยิ่งใหญ่และงดงามของเทวรูปซุสอย่างละเอียดเอาไว้ว่า เทวรูปซุสมีความสูงกว่า 12 เมตร กินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของความกว้างทางเดินวิหาร สร้างจากไม้แกะสลัก ประดับด้วยทองคำและงาช้าง อยู่ในท่านั่งบนบัลลังก์ไม้ซีดาที่ถูกแกะสลักอย่างประณีต ประดับด้วยไม้มะเกลือ ทองคำ เพชร พลอย และงาช้าง ศีรษะสวมใส่มงกุฎใบมะกอก สัญลักษณ์แห่งชัยชนะ สวมเสื้อคลุมทำจากแผ่นกระจกปิดทับด้วยสีทอง แกะสลักเป็นรูปสัตว์และดอกลิลลี่ มือขวาที่ยื่นออกไป มีรูปปั้นของไนกี้ เทพีแห่งชัยชนะอยู่ในอุ้งมือ มือซ้ายถือคทาโลหะ ซึ่งมีนกอินทรีเกาะอยู่บนยอด รองเท้าแตะสีทองที่สวมใส่โดยเทวรูปซุส วางอยู่บนแท่นวางเท้าที่ถูกแกะสลักอย่างวิจิตรเป็นเรื่องราวการต่อสู้ในตำนานแอมาโซโนมาคีซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างชาวกรีกโบราณกับชาวแอมาซอน ซึ่งเป็นกลุ่มนักรบหญิงล้วน